อ้าวนี่น่าเป็นหลายพันนะคะเนี่ยมีขนด้วย
ภาพน่ารักของลิงสองตัวอยู่ในคอกเดียวกัน ลิงตัวหนึ่งชื่อว่าธาริน อีกตัวหนึ่งชื่อกันยา เป็นคลิปน่ารักที่ส่งตรงมาจากฟาร์มช้างพัดครับ เป็นเรื่องราวเล็กๆที่เราพูดติดปากกัน สิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่ารัก แค่เขาอยู่ร่วมกัน มันคือนิมิตหมายที่ดี และเรื่องราวดีๆที่เราอยากเห็น และอยากให้น้องกันยาได้สัมผัสจากเพื่อนรักสายพันธุ์เดียวกันครับ มิตรภาพของธารินและกันยากำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างสวยงามที่ฟาร์มพัดครับ ที่ฟาร์มช้างพัดครับ วันนี้พี่ป้อมรายงานว่าพี่คุยสั่งพักเต้านมแม่วันดีหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ากันยาเนี่ยไม่เคยได้ลิ้มลองการดูดนมของแม่จากเต้า ช่วงนี้ก็เลยติดเต้าแม่หนักมากครับ ไม่เว้นให้แม่วันดีได้พักเลย เอ็นดูเด็กหลงเต้านมแม่
มีแต่ตัวจะนอนกับพี่คนนี้
ใครอยู่ใกล้ไปปลอบใจแม่วันดีด้วยกล้วยและหัวปีได้นะครับ ที่พัทระเอเลเฟนต์คอนเซอร์เวชั่นครับ
เห็นไหมพี่คนนี้ดูมีกัน
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my Lou, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my Lou, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my Lou, my darling. Lou, Lou, skip to my Lou. Lou, Lou, skip to my Lou. Lou, Lou, skip to my Lou. Skip to my Lou, my darling.